สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อMax Critical Rate หาได้จากไหนบ้าง พอดีคำถามเนี้ยมีคนถามผมมาวันเดียวเลย วันนี้แหละ พร้อมกัน 2 คนแล้ว ก็เลยเป็นว่าเดี๋ยวมาทำคลิปสอนเพิ่มเลยดีกว่า จะได้แบบ ละเอียดนิดนึง เพราะว่าถ้าผมบอกอ่ะ ผมจะขี้เกียจพิมพ์บอกเยอะไง ผมจะบอกแค่แบบว่า มีหาได้จากตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แค่นั้นแหละ จะไม่ได้บอกแบบว่าได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค โดยก่อนอื่น เริ่มแรก Max Critical Rate ทุกคนจะ หาจาก สร้อยก็คือสร้อยเพชรนะครับ จะได้ทั้งหมดสูงสุดคือ 4% โดย 3% แบบ 3% ง่ายๆก่อนก็คือสร้อยเพนบวก 3 แต่มันจะไม่ได้ Critical Damage ผมถึงใส่แค่เพนบวก 4 ต่อมาถ้าอยากได้ Crit Damage ด้วยได้ Max Rate ประมาณ 300 ก็คือสร้อยเพนบวก 6 และสูงสุดได้ 4% คือสร้อยเพนบวก 7 แต่ยังไม่มี แล้ว สร้อยอีกแบบหนึ่งก็คือสร้อยดันงูนะครับ ดันไข่งู 155 ขั้น Awake ตอนนี้ดันยังไม่เข้ามา ก็ได้สูง ได้ 2-4% Max Critical Rate นะ โดยต่อมาหาจากไหนอีกกำไรครับกำไรจะได้แค่ 1%นะ ข้างละ 1%โดยจะติดมากับตัวกำไรเลยเป็นชื่อเป็นตัวอักษรสีขาวแบบนี้เลย ก็จะมีเป็นกำไร 135 ส้ม และก็กำไรเซียนานั่นเอง และต่อมาหาจากไหนอีก อันนี้ก็จะขอ ข้ามถัดจากประดับแล้วก็ขอต่อไปถัดมาเป็นรูนแล้วกัน เอาแบบไล่ลำดับความง่ายไปก่อน ต่อมาก็เป็นรูน ก็คือนี่ ได้สูงสุดที่ 3% นะ จากการเรียนรูนก็คือซื้อรูน Critical Rate Limit Up เดี๋ยวดูว่ามันเขียนรูนชื่อรูนว่าอะไร รูน Essence Rune นะ อยู่ในหัวข้อ Essence Rune ครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างหน่อย อ๋อ มันเขียน Max Critical Rate Up เลย โอเค ตอนนี้โอ้ อยู่ที่ 190M เนี่ย ตอนนี้ราคาขึ้นมาสูงเลย ทีเดียว ต่อมา ตอนนี้เราได้จากรูและ 3%ใช่ไหม ต่อมาหาได้จากไหนอีก ถ้าเป็นตอนนี้นะ ก็คงจะเป็นสัตว์เลี้ยง มีสัตว์เลี้ยง 1 ตัว มี Anima Gem Max Critical Rate 1% เอามาใส่ก็ได้ประมาณอีก 1% นะครับ โดยหรือถ้าเกิดเราแบบสุ่มโชคดี ดวงดี สุ่มออฟได้ ก็จะอาจจะได้มาอีก 1% แบบผมนี้ก็จะเป็น 2 โดยสูงสุด Max Critical Rate เนี่ย ก็คือ 1 ช่อง 1% นะครับ จากในรูสัตว์เลี้ยง ทีนี้ก็แล้วแต่ดวงของเราเลยว่าเราจะได้ Max Critical Rate เนี่ยเยอะแค่ไหน มา ต่อมาถัดจากสัตว์เลี้ยงแล้วหาจากไหนอีกที่แบบ พอจะถูกๆหน่อย ตอนนี้ต่อมาก็จะเป็นการ option ในรูนะ โดยต่อมาผมขอเป็นของมอไซค์ละกัน มอไซค์ เนี่ยเวชแฮอะไรสักอย่างเนี่ย เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย เป็นรู ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีรูนะ โดยเดี๋ยวขอหาก่อน หวังว่าจะมีให้ดู เนี่ย อย่างน้อยก็คือมี 1 รูขึ้นไปหรือ 2 รู 3 รูก็ได้ อันนี้แล้วแต่ โดยอันนี้จะมีคนใส่ option ไหมนะ ไม่มีฮะ ไม่มี เพิ่ม cri rate แต่ว่าไม่ได้เพิ่ม max rate เลย โดยมันนี่เจอแล้วนี่ มันก็จะสามารถใส่อยู่ในรูได้แบบนี้นะ คือเอาซื้อใบ option ใบมาแล้วก็เลือกหัวข้อเป็น Max Critical Rate Up โดย 1 รูนั้นจะเพิ่ม Max Rate 2% คือสูงสุดได้ 6%เลยจากมอเตอร์ไซค์ แล้วต่อมาหาได้จากไหนอีก option ใน costume ครับ ใน costume เนี่ย costume ก็เราทำการซื้อหิน costume slot converter มาก่อน ถ้าเป็นมอไซค์ก็ bike slot converter ถ้าปีกก็ Force Wing slot converter costume ด้วยลืมคำว่า costume นะ โอเค โดยเมื่อเราเจาะไปแล้วรูมันจะ1รูทุกๆ1รูถ้าเราใส่ใบ Max Critical Rate จะได้ Max Critical Rate 1% 1%เท่านั้นนะ 1%โดยมี Max Critical Rate อยู่ใน costume แบบไหนบ้าง เดี๋ยวขอดูก่อน ผมส่วนตัวผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดู1อ่ะ มีอยู่ใน costume ชุดนั่นเอง Max Critical Rate ปึ๊กใบละ 240M ต่อมาที่มอไซค์มีไหม ที่มอไซค์ไม่มีนะครับ ต่อมาที่ปีก ที่ปีกก็มีไหมวะ ที่ปีกก็ไม่มี เพราะฉะนั้น Max Critical Rate จะหาได้จากแค่ costume ชุดอย่างเดียว สูงสุดคือ 3 รู 3%จาก costume ชุด มอไซค์รูละ 2%สูงสุด 3 รูคือ 6%และต่อมาหาได้จากไหนอีก ก็คือจะเป็นจาก craft ของชุดนั่นเอง ก็คือจะมีมันจะเขียนว่าถ้าเป็นชุดหรือถุงมือ หรืออะไรต่างๆที่มันเขียนว่า off fatal ถ้าเกิดเป็นชุดนะ มันจะเพิ่ม max critical rate 1%ซึ่งมันเป็นของเน่าไม่มีใครเขาใช้กัน โดยต่อมาหาจากไหน ก็ลำดับถัดมาของมันก็จะเป็น option ในรู option ในรู option ในรูก็จะเป็น ได้อยู่แค่ในเสื้อและถุงมือนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็เป็นของ armor เลือกเป็น max critical rate มันก็จะบอกว่าเนี่ยได้แค่สูทหรือ glove ก็คือเสื้อหรือถุงมือ ราคาก็แพงขึ้นไปตามขั้นมัน อย่างขั้น low อ่ะ123มีแค่ medium medium 123 ขั้น high 200 high 2,000 ราคาก็จะแตกต่างกันไป ก็คือได้รูละเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบาย โดย Max Critical Rate นั้น ถ้าออฟในเสื้อหรือถุงมือเขาจะนิยมออฟกันแค่1รูเท่านั้น เพราะว่า มันจะได้ 2% และเมื่อเราทำการเจาะ สล็อตที่ 3 ปุ๊บ ใช้หินเจาะ เจาะรูที่ 3 ปุ๊บ จะได้โบนัสมาจาก 2 กลายเป็น 3% ต่อให้เราออฟ Max Critical Rate ทั้งหมด 3 ช่องเลย 3 ช่องเลย เราก็อาจจะคิดว่า อุ้ย เราต้องได้ Max Rate 9 แน่เลย เพราะว่าได้โบนัสรูละ 1 อะไรงี้ จริงๆแล้วไม่ใช่ มันจะได้โบนัสแค่ 1 รูเท่านั้น ก็คือ ต่อให้เราออฟ Max Rate ไป 3 รูอะได้ Max Rate มา 6 แล้วใช่ไหม เราก็จะได้กลายเป็นแค่ 7 เท่านั้น เพราะว่าโบนัสมันให้มาแค่ช่องเดียว มันไม่ได้ให้ทั้ง 3 ช่อง โดยฉะนั้นในเสื้อนะ แนะนำถ้าจะออฟเอา Max Rate ด้วยคือ Max Rate 1 ช่องครับ ออฟ Amp 2 ช่อง ส่วนถุงมือก็คือออฟ Max Rate 1 ช่อง ออฟ Amp 2 ช่อง อันนี้ก็แล้วแต่ของเราว่าเราจะไง แต่แนะนำ Max Rate แค่รูเดียวพอ และต่อมา ออฟได้อีกแค่ช่องเดียว ออฟไปช่องเดียวมันถึงจะคุ้ม มันยังไม่พออยากได้อีก อยากได้อีกหาจากไหน ทีนี้เราต้องรอชุด Craft Master Craft Master เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค Craft Master นะ เดี๋ยวก็จะหาเป็นคำว่า Master Hand ก็คือถุงมือเนาะ โอเค ขอเลือกเป็นสักขั้น Six Metal แล้วกัน เป็น Resist Critical Rate มันจะได้เป็น Craft Master สมมุติเราเนี่ย ถ้า Craft เหลือง เป็น Craft เหลืองธรรมดา มันจะไม่มี Max Critical Rate นะครับ แต่พอเป็น Craft Master ปุ๊บ ไม่ว่าจะ 1 รูหรือ 2 รู มันจะเขียนว่า Max Critical Rate บวก 2% เพราะฉะนั้นถ้าเราออฟไปในรู 2% แล้วเจาะรูจะได้ 3 ทั้งหมด 1 ในชุดหนึ่งเนี่ยรวมกันเป็น 5 ในเสื้อก็เหมือนกัน ในเสื้อก็เหมือนกัน ขอเลือกเป็นชุดขั้นซิก เลือกเป็น HP ก็จะได้ Max Rate 2 เหมือนกัน จะเจาะรู ถ้าใส่ 1 รู แล้วเจาะรูปึ๊ก ก็จะกลายเป็นอีกได้ 3 จากการ option ในรู แล้วก็เป็นจาก craft 2% เป็น 5% เสื้อกับถุงมือรวมกันเป็น 10% และ 10% สมมติ 10% แล้วนะ 10% สมมติสร้อยงู 4% เป็นทั้งหมด 14% 15 16 16 และ สมมุติสัตว์เลี้ยงต่ำๆ สมมุติได้สัก 3 กลายเป็น 19 19% เนี่ย max rate เราอยู่ที่ 69 แล้ว เราพอใจหรือยัง ถ้าไม่พอใจ อาจจะออฟใน costume อีก 3% เป็น 72 อ้าว โห 72 แล้วนะ เยอะแล้วนะ 72 เนี่ย พอใจยัง ไม่พอ ไม่พอใจ มอไซค์อีก 3 รู 6% เป็น 79 เอ้ย 78% คือรวมพื้นฐานด้วยนะ 79 แล้ว เอ้ย 78 แล้ว แล้วมี แล้วมีของ rune อีก 3% เป็นทั้งหมด 81% ไม่รู้อะบวกลบผิดหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะ 81% มั้ง พอพูดไปเยอะๆแล้วลืมตัวเลขเก่าเฉยเลย แต่ถามว่าทำไม ลืมบอกทำไมมอไซค์ถึงออฟ3รูได้เลย ทำไมไม่ออฟรูเดียวแล้วเจาะรูได้โบนัสอะไรงี้ คือมอเตอร์ไซค์มันจะไม่มีโบนัสนะครับ คือ ต่อให้ออฟสมมติออฟ cri damage ไป2รู max rate 1รู คือรวม3รูแล้ว ปกติถ้าเป็นชุดอะถ้าเจาะรูมันจะมีโบนัสเล็กๆน้อยๆอะไรให้เราใช่ไหม แต่ในมอเตอร์ไซค์จะไม่มีนะ ก็คือ2ก็คือ 2%ถ้วนๆไปเลย สมมุติถ้าเป็น cri damage 10% ก็ cri damage 10 10 10 ไปเลย ไม่มีโบนัสเพิ่มมา โอเค เพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์ถึงสามารถออฟ max critical rate ได้เลยทั้งหมด3รู อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของตัวละครของเรา หรือความต้องการของคนทำของนั่นเอง โอเค วันนี้ผมก็ขอจบกับการคลิปนี้นะสำหรับการแนะนำว่าหา Max Critical Rate จากไหน คือ ถ้าเป็นช่วงนี้ตอนนี้ก็คือแนะนำหาจากสร้อยเพน ถ้าแค่อยากได้ Max Rate เยอะๆ ไม่ได้ Cri Damage ก็เป็นเพนบวก3ก็ได้ครับ แต่จริงๆอยากให้ใส่เป็นเพนสักเพนบวก4บวก5เอาดีกว่า กำไล135ส้ม หรือกำไลเซน่า rune Max Rate rune Max Rate เอาอยู่ไหนวะ rune Max Critical Rate มอไซค์ costume ตอนนี้แนะนำแค่ประมาณนี้ ก็จะใช้งบไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณ สำหรับคนที่จะเข้ามาดูคลิปนะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลง โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ